ต้องกินอาหารเม็ดแบบนี้เหรอลูก ในจานก็ไม่กิน ต้องมากินแบบนี้ อยู่ได้ไงเนี่ยฮะ วันนี้ทั้งวันไม่กินอะไรเลย เนี่ย ถ้วยเนี่ย ทำไมไม่กินเนี่ย ต้องมานั่งวางป้อนกันอย่างเงี้ยเหรอ สกปรกปะเนี่ย น้ำลาย ผอมแย่เลยลูกเอ้ย เอาใจกันขนาดนี้เลยเหรอ ต้องเอาใจกันขนาดนี้เลยเหรอลูก พ่อลูกแม่ หนูกินเองไม่เป็นเหรอลูก อันนี้ก็คือกินเองใช่ไหม แต่ไม่กินในชาม ต้องให้แม่หยิบมาวางไว้ตรงนี้ เอาใจกันสุดๆไปเลยเนาะ ฟู่เฉิน คิดว่าน่ารักเหรอ แม่ต้องเอาใจทุกอย่าง กินเก่ง หิว หิวแต่มันอยู่ในชามก็ไม่กิน ต้องมาวางไว้ตรงนี้ หิวมาก ฟู่เฉิน ผอมมาทำไงเนี่ย ไม่สบายมาทำไงล่ะลูก ฮะ คิดถึงจิตใจแม่บ้างไหม ว่าแม่จะเป็นยังไงถ้าฟู่ไม่สบาย แม่ก็เหงาแล้วสิลูก ไม่มีหนูแม่ก็เหงาสิลูก อิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอลูกแม่